สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้านักลงทุนนะคะ วันนี้ป้าจะพามาออม Etherium นะคะ ก็เริ่มต้นเข้ามาที่หน้าจอหลักของแอป Binance นะคะ ซึ่งแอปนี้กลตแห่งประเทศไทยไม่ได้ให้การรับรองนะคะ เพราะฉะนั้นป้าก็จะทำให้ดูเพื่อเป็นการศึกษาเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ชักชวนให้ลงทุนนะ ให้ดูว่าป้าทำยังไงในพอร์ตของป้าเองนะคะ กด More ค่ะ ตรงนี้นะคะ กดแล้วก็เลื่อนหาคำว่าการออมค่ะ นี่ค่ะ กดการออมแล้วนะคะ เราก็มันจะมีเยอะใช่ไหมคะ เราขี้เกียจหานะ เราก็กดคำว่า S นะคะ ETH ในช่องค้นหานะคะ แล้วก็กดไปที่ตัวหนังสือเมื่อกี้นะคะ เราก็จะเห็นว่า Etherium นี้จะให้ดอกเบี้ย 0.24% ต่อปีนะคะ กด Subscribe ค่ะ กดสูงสุดถ้าเราต้องการที่จะฝากทั้งหมดที่มีในพอร์ตนะคะซึ่งขั้นต่ำนะคะ เขาจะรับที่ 0.01 Etherium นะ ทีนี้วันที่เราจะทำการออมทรัพย์นะคะ ก็คือวันนี้วันที่ 4 มกราคม 2022 เวลา 9.01 อันนี้เราอ่านรายละเอียดก่อนนะคะ ก่อนที่จะกดอะไรนะ แล้วก็ value date คือวันที่มีผลคือวันที่ 5 นะคะ 7 โมงเช้า วันที่เริ่มต้นจ่ายดอกเบี้ยก็คือวันที่ 6 มกราคม 7 โมงเช้านะคะ อัตราการจ่ายก็คือ 0.24% หรือได้ดอกเบี้ยประมาณวันละ 0.00000016 Etherium ต่อวันนะคะ เมื่ออ่านเข้าใจแล้วก็กดว่าฉันได้อ่านและยอมรับค่ะ แล้วก็กดยืนยันปุ่มสีเหลืองนี้นะคะก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะสำหรับการออม Etherium นะคะ ส่วนในตรงนี้มันจะเป็นการ confirm ว่าเป็นการปล่อยกู้นะ ซึ่งจะเอาไปทำอะไรเราไม่ได้สนใจนะ แต่ว่าเราฝากแล้วเราได้ดอกเบี้ยตามที่กำหนดนะคะ ตามวันที่แจ้งก็คือเราก็โอเคแล้วนะคะ หน้านี้ก็จะสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเป็นวันที่ 4 คือวันนี้ที่เราทำการ subscription หรือทำการฝากนะคะ เริ่มต้นคิดดอกเบี้ยวันที่ 5 7 โมงเช้า เริ่มต้นจ่ายดอกเบี้ยวันที่ 6 7 โมงเช้านะคะ เอาละค่ะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะสำหรับการฝาก Etherium ในระบบของการออมทรัพย์นะคะแล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปของป้ามีประโยชน์ก็เลยอย่าลืมนะคะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของคุณป้านักลงทุนนะคะ ช่วงนี้ ETH ราคาลงก็น่าที่จะเก็บไว้นะคะ เล็กๆ น้อยๆ ประดับพอร์ตไว้นะคะสำหรับใครที่ไม่มีแอป Binance ก็ไปเก็บในแอปอื่นได้นะคะ ที่กลตไทยรับรองก็มีหลายแอปนะคะ ที่เปิดเทรด Etherium นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ โชคดีร่ำรวยทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ